คลึกครื้นเฮฮางานบุญ ครื้นเครงรื่นเริงสงกรานต์ม่วนซื่นการแสดงโปงลาง สุดฟินวิถีถิ่นไทย
และเรื่องราววันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ วันนี้ตรงเลย 11 เมษายนนะคะ เป็นวันพาร์กินสันโลกค่ะ ก็เลยจะมาชวนให้ทุกๆคนนะคะ
ครับผม
ได้ตระหนักถึงโรคนี้กัน
วันนี้มารู้อากาศล่วงหน้ากับการพยากรณ์อากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนเมษายนกันครับ
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมเชนทวสันต์เปล่งศิริวัฒน์และคุณปูพัชรินพรนาทองบอจรัสใน
สวัสดีค่ะ
360 องศานิวโชว์
360องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยต้องที่นี่นะคะ โชว์แล้วได้ลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ และวันนี้นะคะพี่เชนคะคุณผู้ชมคะเราต้อนรับทุกท่านพร้อมกับโชว์สุดยิ่งใหญ่อลังการวันนี้นะคะ
ครับ
สุดปังพลังอลังการค่ะ
สุดปังอลังการแน่นเวทีแน่นอนครับแบบนี้
ใช่ค่ะ แน่นอนเห็นไหมคะ เต็มเลยแบบนี้ท่านอาจารย์ก๊อฟน่าจะอยากดูแล้วนะคะ
โอ้โห ไปทักทายอาจารย์ก๊อฟครับอาจารย์ก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทราบมาว่าวันนี้เป็นโชว์ที่เหมาะสำหรับ วันที่กำลังมาถึง และเป็นวันสำคัญของคนไทยก็คือในวันสงกรานต์นะครับ โชว์ชุดนี้ได้ข่าวว่าเข้ากับบรรยากาศของช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี จัดมาเลยครับ อยากเห็นอยากชมแล้วล่ะ
โอ้โห จัดมาเลยครับวันนี้จะจัดให้แบบแน่นเวทีเลยนะครับถ้าพูดถึงขนาดนี้ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมก็พร้อมอยู่แล้วนะครับมาครึกครื้นครื้นเครงไปพร้อมกันกับโชว์ Amazing กลองยาวสงกรานต์ไทยในช่วง 360 องศาซ่าแซ่บโชว์
360องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศา ซ่าแซบโชว์
ปรบมือครับโอ้โหครื้นเครงคึกครื้นจริงๆ
เย้ สนุกสนานมากค่ะ 310 องศานิวโชว์นะคะ ขอต้อนรับน้องฟ้าใหม่ น้องฟ้าใส น้องยงยี น้องฟรังกี้ น้องมากกี้ น้องปิ่น น้องจิ๊กซอ น้องเฮล่า น้องอัน น้องโตโต้ น้องมดเอ็กซ์ น้องต้อง น้องทาเคชิ และคุณเอนะคะ จากสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชน กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เย
สวัสดีครับโอ้โห
้สวัสดีค่ะ สนุกมากๆ นี่อยู่ข้างๆ นี่คือแบบว่าต้องอย่างนี้ด้วยตามเลย <laughs> ค่ะ
เต้นตามเลยผมไม่รู้อาจารย์ก๊อฟเต้นตามหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนอาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมว่าคลองครับ
สำหรับการแสดงชุดนี้นะครับขอให้คำคมวรรคทองว่าคึกครื้นเฮฮางานบุญ ครื้นเครงรื่นเริงสงกรานต์ม่วนซื่นการแสดงโปงลางสุดฟินวิถีถิ่นไทย
วิถีถิ่นไทยจริงๆนะคะแล้วก็เทศกาลสงกรานต์ของเรานี่คือเป็นมรดกโลกแล้วนะคะสำหรับเทศกาลนี้อีกสักครู่ค่ะเราจะกลั่นข้อมูลให้กับอาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินนะคะว่าโชว์ชุดนี้จะได้สุดปังพลังฮอตหรือว่าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ใช่ครับ ครับ พักสักครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้าครับ360องศาทอล์กโชว์
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
เย้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ 360 องศานิวโชว์นะคะและช่วงนี้ช่วง 360 องศาทอล์กโชว์ค่ะวันนี้เราอยู่กับชุดการแสดง Amazing กลองยาวสงกรานต์ไทยจากสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชนกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะและตอนนี้นะคะมาที่ผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในช่วงนี้ค่ะคุณครูลักษิกาคชาธานครูผู้ควบคุมและฝึกซ้อมการแสดงรวมทั้งคุณครูนารากรคำโสภาผู้ควบคุมและฝึกซ้อมการแสดงเช่นเดียวกันรวมทั้งน้องฟ้าใหม่น้องทาเคชิน้องมากกี้และคนอื่นๆอีกสักครู่จะมาติดตาม
ใช่ครับ
มาคุยกับเรามาอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงท้ายนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีคร
บสวัสดีครั
ั
บ
บ
ผมว่าเราไม่รอช้าดีกว่าเพื่อให้อาจารย์ก๊อฟได้ตัดสินเราต้องกลั่นข้อมูลเลยครับ
ใช่ค่ะกลั่นข้อมูลเลย ค่ะ
ค่ะ
ทราบมาว่าการแสดงชุดนี้ครับเป็นที่นิยมชมชอบมากๆเลยชาวต่างชาติเนี่ยชอบมากเพราะอะไรครับครู
เพราะว่า ด้วยจังหวะทำนองนะครับของดนตรีพื้นบ้านอีสานเราเนี่ย
ครับ
เป็นที่เร้าใจนะครับแล้วก็มีความสนุกสนานในตัวเลยครับด้วยจังหวะด้วยลีลาทำนองเนี่ยมันทำให้ต่างชาติเนี่ยเขาตื่นเต้น
ครับ
เขาอยากเห็นเขาได้ยินเสียงแล้วเขาเนี่ยมีใช่เขาชอบมากๆเลยครับผม
เต้นตาม ครับผม
ครับผม
เรียกว่าก็เป็นจังหวะดนตรีเนอะแล้วก็การแสดง
ตามแน่นอนเพราะว่า
ใช่
ที่มัน
เมื่อกี้
ใช่
สนุกสนานชาวต่างชาติเลยชอบ
ใช่
ใช่ค่ะตามแน่เพราะเมื่อกี้ปูเองปูยังจะเต้น
ครับผม
เต้นตาม
ตามเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ค่ะแล้วเคยไปแสดงที่ต่างประเทศมาแล้วด้วยไหมคะการแสดงชุดนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสดีมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่ครูเอบอกแล้วว่า ได้ยินเสียงเพลงปุ๊บเนี่ยชาวต่างชาติเขา
ลุกเลย
ลุกเลยใช่ค่ะ
เซิร์งเลย
และที่สำคัญเนี่ยยิ่งเข้ามาในไทยเนี่ยเขาเห็นของเราเนี่ย
ค่ะ
เราเนี่ยจะมีภาพปรากฏทั่วโลกเลยค่ะ
โอ
เนี่ยค่ะ
้
ไม่ว่าการแสดงอย่างอื่น
เขาอยากเห็น
ไม่ว่าจะรำไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเห็นได้ชัดมากเลยค่ะ
เห็นทั่วโลกนะคะและในช่วงนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็คือมากันเยอะมากเดี๋ยวก็จะเห็นกันอีกนะคะเพราะว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะไปต่อใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จบรายการไปไหนต่อครับ
ใช่ค่ะ ไปว่า
แสดงที่วัดโพครับผม
อ่าฮะ
ครับ
ครับผมในบ่ายวันนี้ครับผม
กี่โมงครับพอบอกได้ไหมครับเผื่อว่ามีใครอยากดูไงเขา
เริ่ม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะตามไปเลยไง
ค่ะ
ตั้งแต่
ช่วง15 นาฬิกา
15
ประมาณบ่าย 3นะครับใครที่
ใช่ค่ะ
ถึง 5 โมง
แล้ว
อยากไปครับผม
เย็น
ค่ะแบบไปกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่สมาคมเราไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรำไทย ดนตรีไทยนาฏศิลป์พื้นบ้านต่างๆค่ะ
อ๋อ
ใช่
อย่างโปงลางนี้ก็คือไปอีกยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้
ผมว่า ครับ
ใช่ค่ะ
อีกหลายเท่าเลย
มีโชว์มากกว่านี้ด้วยค่ะ
โอ้สนุกแน่ๆบ่าย
ใช่ค่ะ
เรียกว่าอันนี้เป็นน้ำจิ้มแต่ว่าถ้าบ่ายสามนี่เต็มวงเลยใช่ไหม
สาม บ่ายสามที่วัดโพ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีโชว์ใหม่ที่เราจะไปโชว์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อมีโชว์ใหม่ด้วยใคร
ที่นู่นใช
ใช่
ที่อ่ยากชมโชว์นะครับก็ไปได้เลยที่วัดโพนะครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงไปได้เลย
ประมาณบ่ายสามเรามาคุยกับน้องๆดีกว่าเห็นว่ามีลูกครึ่งญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ใช่น้องทาเคชิ
อยู่ด้วยน้องทาเคชิ
ค่ะ
เป็นยังไงมายังไงรู้สึกยังไงที่ได้มาโชว์ในวันนี้แล้วก็อยู่ในโชว์ชุดนี้ครับ
ก็จริงๆโชว์ชุดนี้เนี่ยเป็นโชว์ที่คุณครูเขาตั้งใจที่จะทำขึ้นมามากเพื่อที่จะออกรายการนี้เลยนะครับก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโชว์นี้นะครับก็สำหรับตัวผมเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่เริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ประถมต้นเลยก็ได้แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมหาลัยแล้วผมก็ยังคงเล่นอยู่รู้สึกว่าดนตรีเนี่ยเป็นแทบจะเป็นหนึ่งในชีวิตของผมไปแล้วมันซึมซับเข้าไปแล้วครับ
ครับ ครับ โดยเฉพาะดนตรีไทยด้วยเนอะ
จน ใช่ดนตรีไทยดนตรีพื้นบ้านของไทยครับเป็นสิ่งที่ผมซึมซับแล้วแบบมันผมรักมันไปแล้วครับ
ครับผม
นี
โอเคครับข่อบคุณ
ดนตรีครับ
ค่ะ
มากครับน้องมากกี้ครับ
หนูรู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชน ที่ได้ฝึกฝนนาฏศิลป์ไทยและพื้นบ้าน ให้คนไทยและชาวต่างชาติได้เห็นถึงความสวยงามของศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะ
ค่ะแล้วมาต่อที่น้องฟ้าใหม่ค่ะ
ให้เชิญชวนหน่อย
ค่ะแน่นอนว่าพวกเราทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะได้แสดงในรายการ 360 องศา แล้วก็แน่นอนว่าเวลาบ่าย3ถึง5โมงเย็นที่วัดโพด้วยค่ะ เชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ร่วมมารับชมแล้วก็ให้กำลังใจกับพวกเราได้ค่ะ แน่นอนว่ายกกันมาทั้งสมาคมจริงๆค่ะ
นี
คร่ับ
รับรองว่าสนุกแน่ๆนะคะและโชว์ชุดนี้จะเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยของเรายังไงคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
ด้วยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีพลังไม่ soft และมันยิ่งใหญ่มากกว่าครับผมเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยที่วัดโพจะเยอะมากเขาก็จะชื่นชอบจังหวะทำนองที่มีความสนุกสนานนะครับซึ่งเข้ากับเทศกาลสงกรานต์ของไทยเรามากๆด้วยครับผม
อืมค่ะ ค่ะ
ครับผมเอาละครับนั่นก็คือการกลั่นข้อมูลในวันนี้นะครับและตอนนี้อาจารย์ก๊อฟก็รอเราอยู่แล้วต้องขยายคำคมวรรคทองที่ว่าคลึกเครงคลึกครื้นเฮฮางานบุญครื้นเคงรื่นเริงสงกรานต์ม่วนซื่นโปงลางสุดฟินวิถีถิ่นไทยต้องขยายนะครับแล้วก็วิเคราะห์และตัดสินด้วยว่าจะได้สุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเชิญครับอาจารย์ก๊อฟครับ
สำหรับคำคมวรรคทองที่ให้นะครับเพราะเหมาะกับช่วงนี้พอดีก็คือ งานบุญหรือว่างานประเพณีสงกรานต์นะครับซึ่งถือว่าปีนี้เป็นปี เด่นมากเพราะว่าประเทศไทยนั้นจะมีการจัดการแสดงสงกรานต์หรือการเล่นสงกรานต์ตั้งแต่ต้นเดือนครับ 1-21 เมษายนตามสิ่งที่รัฐบาลต้องการที่จะผลักดันให้สงกรานต์นั้นเป็นงานแสดงของระดับโลกนะครับหรือเป็นงานครื้นเครงงานประเพณีระดับโลกเพราะว่าเราเพิ่งได้มรดกโลกสำหรับประเพณีสงกรานต์ดังนั้นการแสดงโปรางที่มีบุคลิกของความครื้นเครง ความเฮฮานั้นเหมาะ กับงานบุญและงานประเพณีสงกรานต์นะครับ โปงลางนั้นเริ่มต้นในพุทธศักราชประมาณ 2,500 กว่าๆนะครับและต้องบอกว่าการเริ่มต้นนั้นเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ และการแสดงนั้นเริ่มต้นที่การนำเอานะครับไม้มาเรียงเป็นนะครับรางแล้วก็ตีเดี่ยวครับหลังจากนั้นการแสดงโปงลางก็มาผสมผสาน เป็นวงดนตรี และได้รับการนิยมอย่างสูงครับจะสังเกตได้ว่าการแสดงของน้องๆเยาวชนนั้นเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของโปงลางซึ่งเป็นงานนะครับหรือเป็นการแสดง ในวิถีของ เพลงพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเป็นการแสดงที่สนุกครับ และเราเคยเห็นนะครับว่ามีวงดนตรีที่นำโปงลางมาและได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศไทยก็คือวงโปงลางสะออนดังนั้นพื้นฐานของโปงลางนั้นจึงเป็นความสนุกและสามารถดึงดูดให้คนทั่วไปนั้นมีความสนุกครื้นเครงกับการแสดงของโปงลางได้ ปกติแล้วทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจะมีนักท่องเที่ยวนะครับปีหนึ่งประมาณ 10-15 ล้านคนในแต่ละจังหวัดที่เป็นจังหวัดโดดเด่นการนำเอาโปงลางไปแสดงในเทศกาลงานต่างๆนั้นถือว่าเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญสำหรับการเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นการแสดงตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีขอตัดสินเลยครับว่าการแสดงนี้ได้
เอาละครับมาเชิญครับ
ก็ถือได้ว่าทั้งโปงลางแล้วก็เห็นว่ามีกลองยาวมาประกอบด้วยนะคะ ก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างมาประกอบกันนะคะ
ครับผมลุ้นเลยครับ
ทำให้โชว์ชุดนี้นี่สุดๆไปเลยครื้นเครงมากๆค่ะ
เรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าจะได้สุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์ครับเชิญครับเชิญครับ โอ้โหแว่นเท่ด้วยเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ
Amazing กลองยาวสงกรานต์ไทยนะคะ จากสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชนกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
เอ้ย
ได้อะไรเอ่ยลุ้นลุ้นลุ้น
ได้อะไรได้อะไร
ลุ้นกัน
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โห ได้ไปเลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับดีใจด้วยมากๆครับ
ค่ะ และเดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะมาค่ะเดี๋ยวได้มอบขอมอบด้วยนะคะ โอเคค่ะ
ได้
อาจจะคิดไป
แน่นอนค่ะของ
นี่
คิดไป
อาจารย์มาเลยนะคะ
กรอบทอง
โอเค
ขอมอบเลยค่ะใบประกาศเกียรติคุณนะคะ ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับผม
และลากันไปในช่วงนี้นะคะ กับทุกคนแต่ว่าทุกคนจะมาอีกทีในช่วงท้ายนะคะ
ใช่ครับพักสักครู่เดียวครับช่วงหน้าครับ News Update แล้วก็รักสุขภาพ360องศาแล้วก็ติดตามสภาพอากาศกับพี่แซคธนินวัฒน์ด้วยครับ
แสดงความยินดีค่ะ
อ้าวนิ้วโป้งอยู่ที่หน้าอก
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
มาถึงช่วง 310 องศา News Update นะคะ และเรื่องราววันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ได้จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลปีที่ 85 ค่ะ ก้าวสู่ความเป็นองค์กรดิจิทัลนั่นเองนะคะ โดยเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ได้มีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์นำโดยคุณลวรนแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล พันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รวมทั้งผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เข้าร่วมในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังได้รับเกียรติครับจากนายกฤษดาจีนะวิจารณะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับรวมทั้งผู้บริหารระดับสูงหน่วยงานพันธมิตรและสื่อมวลชนเข้าร่วมแสดงความยินดีตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ครับของพันโทหนุนกันเลยครับ
85 ปีแล้วเราก็ยังมุ่งมั่นเรามีนวัตกรรมใหม่แล้วนะครับเป็นแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งตัวแทนที่อยู่ในระบบเป๋าตังทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีแผงอิเล็กทรอนิกส์เป็นของตัวเองได้ต่อไปอาจจะไม่ต้องแบกแผงที่เป็นใบๆแล้วนะครับเรายังมุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนานะครับบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและให้ได้ซื้อสลากในราคาตามกำหนดรวมทั้งในปีนี้นะครับเราก็จะมีสลากรูปแบบใหม่นะครับหรือว่า N3 เนี่ยออกมาให้ทดลอง ซื้อกันนะครับแล้วก็ก้าวต่อไปของสำนักงานสลากนะครับขอบคุณครับ
นั่นก็คือ News Update ของเราในวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีที่ก้าวเข้าสู่ปีที่
ค่ะ
85 ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่รักสุขภาพ 360 องศาวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันสำคัญของโลกเลยนะคะ เป็นวันอะไร
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ครับผม
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
มาถึงช่วงรักสุขภาพ 360 องศานะคะ ในขณะที่ทั้งประเทศไทยเรากำลังตื่นเต้นกับเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นมรดกโลกเป็นสิ่งที่สำคัญระดับโลก
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องราวสำคัญระดับโลกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็มีเหมือนกันนะคะ วันนี้ตรงเลย 11 เมษายนนะคะ เป็นวันพาร์กินสันโลกค่ะก็เลยจะมาชวนให้ทุกๆคนนะคะ
ครับผม
ได้ตระหนักถึงโรคนี้กันนะคะ
ครับ
เพราะว่าโรคนี้เนี่ยก็คือเป็นแล้วมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ดีเลยนะคะ
ใช่ครับ
ถือได้ว่าเป็นโรคที่พบบ่อยรองออกมาจากเรื่องของโรคอัลไซเมอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งโรคนี้นะคะ โรคพาร์กินสันเป็นโรคทางสมองอย่างหนึ่งค่ะ เป็นความเสื่อมของระบบประสาทนั่นเองนะคะ คนที่จะมีอายุประมาณ 65 ปีขึ้นไปจะมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยจะเป็นกันเยอะมากค่ะ
อืม
ซึ่งในโรคนี้นะคะ อาการของมันนะคะก็จะเป็นเรื่องของการสังเกตง่ายๆ เรื่องของการที่นอนละเมอนะคะนอนละเมอ
ครับผม
ท้องผูก เรื้อรัง รับกลิ่นลดน้อยลง แล้วก็เกิดอาการซึมเศร้านั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายด้วย เนื่องจากว่าโรคนี้เป็นโรคเกี่ยวกับสมอง
อืม
แล้วก็ระบบการควบคุมร่างกายนะคะรวมทั้งอารมณ์ด้วย
ครับผม
ซึ่งเรื่องของด้านการควบคุมร่างกายและอารมณ์เหล่านี้เนี่ยที่บอกว่าเกี่ยวกับสมองเนี่ยก็เกี่ยวกับสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าโดปามีนนั่นเองค่ะซึ่งเป็นสารนะคะที่มีความสำคัญในเรื่องของสมอง
ครับ
แล้วก็ในการที่จะควบคุมส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะ มีหน้าที่ในการทั้งควบคุมอารมณ์นะคะ การเคลื่อนไหว การรับรู้ การควบคุมฮอร์โมนด้วยนะคะ รวมทั้งความสุขของเราหรือว่าเป็นพวกการเรียนรู้หรือว่าความทรงจำซึ่งสารนี้ถ้าหากว่ามันไม่สมดุลเนี่ยจะส่งผลต่อสมองและการเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ
ครับผม
ทีนี้ก็เลยอยากจะมาเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ได้เพิ่มสารตัวนี้กัน
เพิ่มยังไงครับ
เพิ่มโดยการที่พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะในวิธีการเพิ่มระดับโดปามีนนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอกินผักผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะ มีวิตามินและแร่ธาตุที่จะสร้างให้สารตัวนี้ทำงานได้ดีนะคะ รวมทั้งเรื่องของการที่เราจะต้องเป็นผู้ที่ ใส่ใจนะคะถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยก็คือเราจะต้องใส่ใจผู้ที่อายุ 65 ขึ้นไป หรือว่าก่อนที่เราจะ
ครับ
65 เราก็ต้องใส่ใจสุขภาพของเรามากๆ แล้วก็อยากให้เข้าใจผู้ป่วยในโรคนี้ด้วยนะคะ ใครที่มีผู้สูงวัยอยู่ที่บ้านก็พยายามที่จะ ดูแลให้มากขึ้น
ครับผม
ตระหนักกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคพาร์กินสันค่ะ
ใช่ครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับหมั่นตรวจเช็คแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของรักสุขภาพ360 องศาและตอนนี้ครับพี่แซครอเราอยู่ครับในช่วง360องศาซุปตารักโลก
วันนี้ค่ะ รักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน 360 องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ วันนี้มารู้อากาศล่วงหน้ากับการพยากรณ์อากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนเมษายนกันครับ ครึ่งหลังเมษายนเป็นช่วงที่เรายิ่งเข้าใกล้ช่วงร้อนสุดของฤดูร้อนเข้าไปอีกนะครับเพราะเราจะอยู่กับหย่อมความร้อนที่จะมาปกคลุมสร้างความร้อนอบอ้าวต่อเนื่องผสมรวมกับความเข้มจากแสงอาทิตย์ที่ตั้งฉากตอนเที่ยงวันในโซนภาคใต้ตอนบนจนถึงภาคกลางแต่ธรรมชาติก็ไม่ใจร้ายกับเราทีเดียวเพราะยังคงส่งลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ให้นำความชื้นจากทะเลมาสร้างฝนลดร้อนให้กับเราในบางพื้นที่อยู่บ้าง ครึ่งหลังเมษายนจะน่าเป็นห่วงเรื่องความร้อนอย่างมากเนื่องจากสถิติร้อนสุดรายภาคในรอบ 73 ปีที่ผ่านมาพบเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังเมษายนต่อเนื่องต้นเดือนพฤษภาคมกันเป็นส่วนใหญ่ยิ่งตอนนี้ยังไม่พ้นความเสี่ยงที่จะร้อนสูงสุด 43 ถึง 44.5 องศาตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ไว้ด้วยจึงขอให้ระวังอันตรายจากความร้อนตอนกลางวันที่มีมากกันต่อนะครับขณะที่ความแรงของแดดทำให้ค่าดัชนี UV ทะยานสูงมากถึงสูงจัดเป็นอันตรายต่อผิวพรรณอย่างมากทั่วประเทศย้ำนะครับฝนลดร้อนก็ยังพอมีแต่จะตกแบบไม่มากและในไม่กี่พื้นที่รวมถึงจะมาพร้อมฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่มีอันตรายได้ สำหรับภาคใต้ครึ่งหลังเมษายนจะมีอากาศร้อนแค่บางแห่งในบางวันจับตาปลายเดือน ฝั่งอันดามันลมจะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ เพื่อการเริ่มต้นฤดูฝนฤดูกาลใหม่ก่อนใครเพื่อน การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งหลังเดือนเมษายนได้เลยนะครับ เพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติ เราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้ มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับ และ นี่คือ360องศาซุปตาหลักโลก สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แซคมากครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับชุดการแสดง Amazing กลองยาวโปงลางสงกรานต์ไทยนะคะ จากสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชนกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม และวันนี้ได้ไปซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตและแน่นอนเดี๋ยวตอนปิดโชว์นะครับ เราจะมาฟังเสียงดนตรีอีกครั้ง
เดี๋ยว ใช่ครึกครื้นไปด้วยกันค่ะ
ครับ แล้วพบกับพวกเราได้นะครับ ทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีนะครับ เวลา 10:30 น.ถึง 11 นาฬิกาทางช่อง 9 กดหมายเลข 30 แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ใน 360 องศานิวโชว์
360 องศานิวโชว์สวัสดีค่ะ